นี้ไปไหนไม่ได้ครับ อยู่บ้านครับผม ย่างไก่กินข้าวเช้าครับ เบิ่งย่างไก่ครับ นี่คือน่องไก่แล้วก็ปีกไก่ครับผม คลิปนี้ย่างไก่แซ่บๆกินกับตำบักหุ่งครับผม นี่ครับ ยังอยู่กับคุณแม่บุญโฮมเหมือนเดิมครับ ผู้ที่จำอะไรไม่ได้นี่ครับ บรรยากาศบ้านผมยามแดดออกเงียบเหงาอยู่กันสองคนแม่ลูก นี่ครับเนี่ยแซ่บๆคือย่างไก่เหมือนเดิมครับผม ย่างให้มันกรอบๆจักหน่อย เห็นหนังมันโอ้แซ่บอีหลีครับ นี่ครับ บรรยากาศบ้านครับผม ยังอยู่บ้านบ่ได้ไปไสครับผม นี่ครับไก่ครับผม ไก่แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด ซับสไครบ์ ด้วยครับย่างไก่มื้อนี้